จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นเวทีการประกวดอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะสำหรับการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ใน สาม จังหวัดสุดปัง คือมิสแกรนด์สตูล พังงา พัทลุง สองพันยี่สิบสาม ที่จัดโดย สอง พี ดี ไฟแรงนะคะ อย่างคุณขจีสุวรรณวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท The Night Group เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งโครงการบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์โฮม ที่ได้มาร่วมกับ ดร.แฮร์รี่จัดขึ้นนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและสามสาวงามผู้ที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศนะคะเป็นตัวแทนของ สาม จังหวัดไปได้ คือน้ำเงินนะคะ อ๋อมแอ๋มแล้วก็บิวนั่นเองค่ะ
คือจริงๆอ่ะมีความชอบส่วนตัวเกี่ยวกับการประกวดนางงามอยู่แล้วค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกิฟเองก็เป็นคนสตูล กิฟก็อยากจะสนับสนุนจังหวัดสตูล แล้วก็รวมถึงเผยแพร่การท่องเที่ยวต่างๆ อยากให้คนเนี่ยรู้จักจังหวัดสตูลมากขึ้นนะคะ รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงค่ะ พัทลุงแล้วก็พังงาตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอ่าแล้วก็มีสิ่งดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่หลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่ทราบตรงนี้เราก็อยากจะเป็นการโปรโมทจังหวัดไปในตัวค่ะ รู้สึกว่าวันนี้ลำบากใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยสวยสมมงกันทุกๆคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ มีค่ะก็คือน้องๆทุกคนนะคะ จะได้รับการดูแลจากดรแฮร์รี่นะคะ แล้วก็กิฟต์ค่ะในการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณนะคะ ทุกอย่างเนี่ยแฮร์รี่เขาจะเป็นคนที่ดูแลตรงนี้ค่ะ แล้วก็รวมถึงค่ะน้องๆเนี่ยก็จะมีการฝึกฝนแล้วก็ซ้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินรวมถึงค่ะบุคลิกภาพตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการปรับกันอีกเยอะเลยค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะจัดของจังหวัดสตูลนะคะ โดยเฉพาะเพราะว่าเหมือนที่ได้บอกไปเบื้องต้นนะคะว่าเราเป็นคนจังหวัดสตูลนะคะ เราก็อยากจะให้บ้านเกิดของเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็รวมถึงหนึ่งที่เป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยในประเทศไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยรู้จักด้วยค่ะสำหรับ แฟนคลับของน้องๆทุกคนนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในเพจของมิสแกรนด์สตูลพังงาแล้วก็พัทลุงดรแฮร์รี่แล้วก็เดอะไนท์กรุ๊ปนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ